เอาสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม PUBG และเพิ่มเติมวันนี้เราอยู่กับสมาชิกใหม่หนึ่งท่านนะครับผม พูดดิไอ้เหี้ย
เล่นใหม่ครับ กูพูดอยู่เนี่ยได้ยินไหม
<laughs> วันนี้เรา
รออะไรวะ
เราจะไม่แบบนี่ไง เราจะไม่เป็นไก่เว้ย เราอาจจะมากินไก่ ซึ่งถ้าผู้ <laughs> เนี่ยส่วนถ้าผู้ชมเห็นผมเล่นเกมนี้เมื่อไหร่ก็ไม่ต้องตกใจแล้วทุกคน
ชัวร์
ช่วงนี้ไม่มีคลิปจะลง <laughs> เกมหากิน เฮ้ย ลงไหนดีวะ
โฮซานเนี่ย
เดี๋ยวพงซาน
โรงเรียนมัธยมเกาหลีเนี่ย
โอ้ย เฮียพูดแล้วกูคิด กูอยากกินไอ้โลซานเลยอะ
เฮ้ยเหี้ยแล้วว่าโลซานนะ
<laughs> กูบอกเลยมาส่องสยองขวัญนะตีพวกกูมา
จริง บอกเลยเกมแรกนี่แหละ
เราจะมาที่หนึ่ง ไอ้เฮียกราฟิกดีเดมันไอ้เฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียมึงไม่เห็นอะไรใช่ไหมเต็มฟ้าเลยอะ
อ๋อ ไหนวะ
เฮ้ยมันมีคน้
โอ ย
เฮ้ยมันมีคนนึงจะมาเปรี้ยวกับเราอะเฮ้ยโอ้ไม่น่าใช่คนนึงแล้วไอ้เฮีย เอ้ย
เฮ้ยเอ้า
โอ้ยใครเฮ้ยเฮ้ยกูขอเข้าบ้านกูขอบ้านจังหวะนี้โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
AK กู AK กูมันเอา AK กูไปแล้วไอ้ฟอนไอ้ฟอนกู
ไอ้เคเหี้ยอะไรกูอยู่ดาดฟ้าไอ้เหี้ย กูว่ากูตายป่ะ แก้แค้นเองเว้ยเหี้ย
กูแห้งเลย
กูลงผิดเมื่อกี้
โถ่สัตว์ไอ้โมไว้เยอะตอนต้นเกมไอ้เหี้ย
เราผิดพลาดกันได้ไหม
ไอ้เหี้ยแม่งชักปืนชิวเลยไอ้เหี้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวทุ่งเดี๋ยวทุ่ง
อุ้ยเลขสวยนี่ดิไอ้เหี้ย53กับ 53
เออ ไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยตีแรกเลยกู
ไอ้เหี้ย อย่าคัดไอ้เหี้ยตาเมื่อกี้ไปเอา
มึงฝันเหมือนกูไหมเมื่อกี้กูฝันว่ากูลงไปปุ๊บกูโดนยิงตายแบบตีแรกเลยวะ
จริง
ไอ้เหี้ยฝันร้ายจัดอะเมื่อกี้ แต่
กูว่าฝันเหมือนกันเนี่ยตายที่แรกไงแต่กูอยู่บนดาดฟ้าไม่มีเหี้ยอะไรกูเก็บเลย
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมวะ ฝันมันสมจริงมากเลยอะไอ้เหี้ย
มันแค่ความฝันเว้ย
รอบนี้แหละไอ้เหี้ยเราจะมาเอาจริงแล้วเมื่อกี้
จริงอันนี้คือตื่นแล้ว
กูเห็นฝันแล้วแบบเนี่ยมันต้องเอาจริงละทีเนี้ย
เดือดเดือดเลยปะล่ะ
เอ้ยเหี้ยกูกลัวลงนี่ปะล่ะถ้าไม่กลัวฝันร้ายแบบเมื่อกี้
โบ ดแคมป์ไงโบดแคมป์ไงรออะไรอ่ะ
<laughs> กูจองกูดังอันนี้เลยอ่ะลงนี้เลย ไปเลย let's go
ไปครับไปครับ
ใครตายคนแรกเป็นเกย์กูบอกแค่นั้นแหละ
โอ้โห
ใครตายคนแรก
ไอ้เหี้ยแล้วมีอยู่สองคนเลยนะไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงบอกตายคนแรกเป็นเกย์
น็อกน็อกไม่นับนะน็อกน็อกไม่นับนะ
โอ้โหมึงเห็นไม่ได้มึงเห็นไม่ได้เหี้ย
เยี่ย
เดี๋ยวกูดูก่อนกูดูก่อนกูสังเกตการณ์ก่อน
มึงพร้อมมึงอยากมึงพร้อมยังวะโฟน
เฮ้ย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 โกดังเราไม่มีใครลง
กูพร้อมหรือเปล่าโฟน
ยิงกูพร้อมแล้ว
พร้อมเป็นเกย์
<laughs> กูจะรั่ว
โอ้ยเหี้ยแล้วลงมาเจอปืนนี่ reload เป็นชาติไอ้เหี้ย โอ้เก็บดีไอ้เหี้ย กู
กูจะดุ้งไอ้เหี้ย
เออเหมือนกูจะเห็นแล้ว
เจอกันด้วย
แป๊บนึงกู reload อยู่กูยัง reload ไม่เสร็จเลย
เย้ยกูรักคานมา
เหี้ย
แม่งกูเพิ่งเปิดประตูเองกูเพิ่งได้สัมผัสกับประตูไอ้เหี้ย
เพิ่งได้จับจอ เฮ้ยอยู่นิ่งๆ เฮ้ย
เอางี้เหรอวะ
แป๊บนึงนะ
มันจะตื้นไปเปล่ากูก็อย่าไปกูก็อย่าไป
มาตรงนี้ด้วยมันมีคนมา ออกเสียงมึงด้วย ขอทัชหน่อยหืย ไอ้เหี้ยมึงลงมาโดนยิงอีท่าไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูลงปุ๊บกูแตะประตูกูโดนเลยไอ้เหี้ยดีนะประตูเปิดอ่ะ
มึ งเกือบแล้วเหี้ยเกือบแล้ว
เออเดี๋ยวเกือบได้ไปกูลากมะม่วงแล้วไอ้เหี้ย
เกือบเป็นเกย์
เป็นแก
เฮ้ย อ๋อเฮียเฮ้ยเฮียกูเห็น magazine ลอยได้บนหัวมึงว่ะ
เฮ้ยมันบั๊กมันบั๊กมึงมียาปะวะไอ้เหี้ย
ไม่มีเอายานี้ไปเลย
อุ้ยสวยดิ
เฮียกูเห็น magazine มึงลอยไปแบบลอยไปลอยมาอย่างนะ
มันเป็นพ็อปของพี่เองอะน้อง
โห skin เนอะ
เออรอแหละ
เฮีย เฮ้ยกูว่าโกดังหน้ามันใช่ไหมโกดังหน้าหรือเปล่าที่ไอที่มันทำมึงอะ
เออมั้ง
เนี่ยเอามึงสามารถเอา
หาปืนก่อน
RPG ไปถล่มกำแพงทุก ตรงข้ามได้นะ ไอแมปนี้มันสามารถทำให้บ้านระเบิดได้นะ
กูกลัวถล่มใส่ตัวเองกันดิเหี้ย
ไม่ มึงก็เล็งยิงสูงๆขึ้นแบบไอ้นี่ดิเดี๋ยวกูลองดูก็ได้
มันนึกไปเอาเอเค
นี่ไอ้สัตว์อุ้ยใครมันยิงอะไรไอ้สัตว์เราก่อน เรากูตั้งลำก่อน แล้วก็
เอเคมี
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
อุ้ย โอ้แต๋วแตกเลยวายเลย วายตาเองอะ
แล้วมึงดูกูยิงดิเฮียกูยิงติดกำแพงตัวเอง เฮียไม่ได้เป็นเกย์แต่เป็นแต๋วแล้ว ใครมาทำกำแพงบ้านกูเป็นรูไอ้เหี้ย
มึงไง
เฮ้ยนี่อยู่ตรงนี้ตัวนึง
ไหน
เอาเหี้ยกูมาติด เหมือนมันจะเห็นกูอะ อ้ว
อ่ะ เฮ้ย
อุ้ยมียาไหมวะเพื่อนกูไม่มีว่ะ
ไม่มีอะดิกูยังขอมึงอยู่เลย
เฮ้ยเอ้ย
อุ้ย กูว่าตรงนี้แล้วไม่ปลอดภัยละ
เฮ้ย มันอุ้ย เหี้ยกูเป็นแต่ energy drink ไงเหี้ยแดกจีบีด
กินไปก่อนกินไปก่อน
เหี้ยนี่เอาโนเกียกูไปแดกบ้านหลังนั้นอะ
ไม่ใช่ ว้าว
มองซ้ายมองขวา ขอยาสักอันอ่ะ
ตอบเล็กต้องมีแล้วนะ
กระสุน1แม็ก กับหมวกกันน็อก1อันกูโดนยิงนัดเดียวกูร่วงเลยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันอยู่บ้านแดงซ้ายมือกูเจอละ
หึ ไหน มาร์กหน่อยมาร์กหน่อย
บนดาดฟ้าตรงนี้
โอ้
ว้าว
ไหนวะดาดฟ้า
ตรงหน้าต่างก็มีหน้าต่างก็มี เห็นปะ
ทางที่ไหนที่ไหน
โอ้ไม่ใช่ละหลังกูก็มาหลังกูก็มี
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูกำลังโดนล้อมเรากำลังโดนล้อมกูบอกแล้วขายยาไม่เงียบๆไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไอ้ตรงที่เราไอ้ตรงที่เราเพิ่งมาเนี่ยมันมีคนมาอยู่เนี่ยมันยิง RPG ไปแล้วเนี่ย
เอากูเจอ
<laughs>
ละ
แต่หลังก็มีมาเฮีย
หัวกูลั่นกูกลัวหัวกูลั่น
กูโดนยิงส่วนไหนกูก็น็อกหมดอะตอนนี้
ไอ้เหี้ยตรงนี้ก็โดนว่ะ เฮ้ยมีรถออกข้างหลัง
เออปล่อยไป
เนี่ยบ้านตรงนี้เนี่ยหนึ่งตัวสองตัวเนี่ย
เฮียเรา จะเล่นเป็นแบบวิถีหนูท่อเหรอวะ
เข้าโกดังได้ปะวะ
ฮะ
กูจะเข้าโกดัง
เฮ้ยโกดังไหนก่อน
โกดังขวา
มึงไม่คิดว่ามันจะไม่มีคนเหรอโอ้ยเหี้ยแม่งไปวะ กูไปด้วย
กูไม่กลัวนะไอ้เหี้ยเปิดประตูสู่อาเซียน
<laughs> เฮ้ยอะไรอะโอ้โหของแต่ง
ไหน
เฮ้ยเชี่ยยา
เฮ้ยกูนึกว่าเฮ้ยเจอคนไอ้เหี้ย
เฮ้ยยาเก็บดิเฮ้ย แม่งตัวละครกูแม่งไม่เชื่อฟังกู โอ้ยแล้วแม่งมีแต่ยาน้ำมาเหี้ยกูแดกจุกน้ำหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยมีคนวิ่งมา
น้ำสิง
เต็มตัว
ข้างหลัง
เออเราไม่เปิดประตูเลย อ่ะแน่เฮียนี่รู้เอ้ยแต่ประตูหลังเราไม่ได้ปิดอะดีเนี่ย
เดี๋ยวไปดูฮะ
กูไม่มีเกาะด้วยว่ะตอนนี้ เฮ้ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี ตรงเนี้ยโอ้โห มันมาแล้วนัด
มันไม่เป็นกูเนี่ย
มันอยู่หลังกับ เออตามมันเฮียใหญ่มาได้เล่น
กูเจอหน้ากูเห็นละ
เฮ้ยมันวิ่งมามันเข้าโกดังเรามาแล้วอยู่หลังกล้อง
อืมไอ้เหี้ย
โถเฮ้ย
ในหน้าแต่ว่าไม่ได้ดูอีเลนโก้ว่ะ
เฮ้ยเหี้ยโฟนกูไม่จะบอกเมื่อกี้กูรู้สึกมันเมื่อกี้กูฝันอีกแล้วว่ะเหี้ยฝันร้ายอีกแล้วว่ะ <laughs> เหี้ยกูรู้สึกแบบฝันซ้อนฝันนะมึงเคยเป็นไหมเหี้ยแบบกูตื่นขึ้นมาอีกทีแล้วแบบกูตื่นมาอีกทีในความฝันไอ้เหี้ยว่าแบบเหมือนเราแพ้สองตาติดยังไงก็ไม่รู้ว่าเมื่อกี้
ฮะ ว่า <laughs> ฝันบ่อยอย่างวะไอ้เหี้ย จริงจริง
เฮ้ยเหี้ย <coughs> อุ้ย รู้สึกช่วงนี้ฝันไม่ค่อยดีไว้เหี้ยเราไปลงโบสถ์ไหมไปให้บาทหลวงปัดเป่าให้
จริง
ปัดเป่าได้กามโมย
<laughs> กูไปบอกคงไม่เจอเดอะนันใช่ไหมไอ้เหี้ย
<laughs>
ฝันร้ายกว่าเดิม
เหี้ยเดี๋ยวเจอเดอะคอจูริงอะไรอย่างเงี้ย บาทหลวงยังเอาไม่อยู่อะเฮีย แล้วกูเลี้ยวเข้าโบสถ์ผิดซอยผิดซอยเฮ้ยจริงจริงจริง
เฮ้ยมีคนลงมาคนลงมาตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งหลังมึง
ปืนกูได้ปืนแล้ว
แล้วกูลงมาอย่างสวยงาม
ปืนกูหยิบปืนไม่ขึ้นกูหยิบปืนไม่ขึ้น เสร็จกูเหี้ยการทำร้ายคนไม่มีทางสู้เอ้ยมันเป็นงานของกูไอ้เหี้ยแม่งเอาแฉลงตีกูทีนึง
มันถือแฉลงไล่ฟาดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่จนมุมจัดอ่ะ ถ้ามึงตายแล้วแฉลงนะกูจะหายดูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นไอ้นี่ไอ้เหี้ยชาโดไอ้เหี้ยเอาประแจไล่ฟาดไอ้เหี้ย โหเกือบแล้วไอ้เหี้ย
กูจำได้มันมีเพื่อนนะมันตายเลยเหรอเมื่อกี้
เออมันตายเลยนะ
เหมือนลงมาตก
แต่มันลงมาสองนะเมื่อกี้
เออ
ไอ้เหี้ยหรือกูตาฝาดหรือว่าเพื่อนแม่งลงมาโดนหลุมอากาศดูดไปแล้ววะ ลงมดที่อะไรกัดแขนกูเอ้ยแป๊บนึงอ๋อเออเห็นอะไรแล้วเหี้ยมดมันกัดแขนกูอยู่แม่งกระโดดลงแบบดิจิตอลด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
แล้วจังหวะ
หลังบ้านฟ้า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 
แล้วจังหวะนี้กูดรายไง พี่ดรายเองไอ้น้องอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแต่ก่อนได้แอบแวะรูทของ
มันอยู่บ้านนู้นมันอยู่บ้านนู้นแล้ว กูเจอกูเจอกูเจอ
เฮีย
มันเข้าบ้านนี้เห็นไหมแบบ นั่นไงให้กูเจอแล้วหน้าต่างหน้าต่าง นั่นไง
เฮ้ย
แลกกูหนึ่งเม็ดปะล่ะ
กูยิงอะไร กูโดนไหม ถามใจเธอดู อ๋อแล้วจังหวะนี้กูประชิดไงแล้ว
มันปั๊มยาอยู่เดี๋ยวกูขอพักปั๊มยาแป๊บนึง ดูเรื่องกูโดนทีเดียวโอ้โหเหี้ย
โหมึงโดนอะไรวะมึงโดนมันยิงเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยมันเปลี่ยนตำแหน่งมันเปลี่ยนตำแหน่ง
เออกูโดนมันยิง เห็นไรไรละ
บนบ้านใหญ่ก็มีนะ
มันรู้มันรู้มึงเข้าไป
โห ปึ๊บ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 
ไอ้เหี้ยยากูหมด
หลอก
อ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง เอียงคอรอกูเลยแล้วกูจะแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกซองไอ้เหี้ย
อ๋อกูเจอกูเจอ
อุ้ยอุ้ยเสียวอุ้ย
มันเดินไป
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว มันอยู่ตรงระหว่างประตู เฮ้ยเฮ้ยมันตายเลยมันตายเลยมันโดนที่อื่นยิงมันจุบได้ไหมเนี่ยเออมันตายคาประตูเลยเนี่ยมันโดนไอ้บ้านสองชั้นยิงมาเนี่ย
ตายเหรอ เออ ตรงไหนวะ
<coughs> เนี่ยมันมาละ
อ๋อมันมีมาเออ
นั่นแหละ
รอชาร์จรอชาร์จ
ช้าชี้อะไรอย่าแบต
มันมาขวามึงโดดเข้าหน้าต่างไปมึงโดดเข้าหน้าต่างไป
ไม่กูจะชาร์จอย่างนี้แหละ แต่เรามีรถหนีนะ
แต่กูไม่เห็นมันแล้วนะ
ก็อยู่หลังรั้วแหละไอ้เหี้ยจะไปไหนได้ล่ะเลย รวมมันมุดรูขวามือแล้วนะ มันมาได้นะ
เออ
รูขวามือ เดี๋ยวแม่งโผล่มาเป็นแบบหนูทอยไอ้เหี้ย เก็
มันไม่เนียนเก็บก็ไม่ได้
บไม่ได้นะต้องเฮ้ยมีคนขับรถมา
เออ
เป็นไงอ่ะลูกซองยัดหน้ากูตายไปซะไอ้เหี้ยมีอะไรรู้บ้าง กระทะไอ้เหี้ยกระทะกูอยู่ไหนโคเลคิง ไอ้เหี้ยอย่าปิดกู มีเอ้ยแต่กูเก็บชิ้นมาทำไมนะ เฮ้ย เฮ้ย
แม็กดำแม็กด
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันยิงไอ้พวกแบบ object ได้แล้วเนาะไอ้พวกถังน้ำมันกับพวกถังแก๊สใน map อะ
ำยิงได้ยิงได้ถึง63ไม่เมื่อกี้ไอ้เหี้ย M24 กูแม่งยิงด้วย
กูเจอ
red dot ไอ้เหี้ย ทิป
อยู่ตรงนี้เนี่ยนะโอ้ยเหี้ย อ้า
ไหนจะเจอ <laughs> ทำไมมันตรงข้ามอ่ะ
<laughs> เย้ ตานี้แหละฝันเราจะเป็นจริงไอ้เหี้ย
จริงจริง
กูรู้สึกได้ว่ะ กูสัมผัสถึง ชัยชนะ จริงไหมวะไอโฟน
รออะไรอ่ะ
เย็บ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 หน้าเย็บหน้าเย็บหน้า น่าจะต่อยแล้วตูดกระเพื่อมนะไอ้เหี้ย กูรู้สึกได้ว่ะเหี้ย พระเจ้ากำลังเรียก
ชนะแน่นอน
ตัวอีกรอบอ่ะ ตอนนี้พระเจ้ากำลังเรียกร้องกูอ่ะ แล้วกูดิ่งพระสุธากับบนาถเอ้ย อุ้ยเฮีย
มันมีคนลงโบสถ์ลงหรือเปล่ามันได้ลงวะมี
เฮ้ย เฮ้ยเฮียนี่บ้านกูไอ้เฮียไปชิวชิว
เอ้ยไม่ลงว่ะมันฉีกซ้ายหมดเลย
เฮียฉีกจริงเปล่า
ลงมาแล้วสองตัวตามตูดไปติดๆเลย
เฮ้ย ไปถึงที่โบสถ์หรือว่าอะไร
เอออยู่บนหลังคาตัวหนึ่งลงมาแล้วทางซ้าย
อ่า ใช่เหรอเอ้ยอยู่กูอยู่หน้ากู
เออ เออเสร็จแล้ว สู้มันดิมึงสู้มันดิมึงลงก่อนมันนะเว้ย
อ๋อมันปืนเคาะมันปืนเคาะ มันน็อกแล้วมัน โถ่ไอ้เหี้ยปืนเคาะอย่างงี้กูก็สู้เลย
มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
กระสุนกูหมดว่ะ
ชิบหายละกูก็ไม่มีปืนด้วย
โอ้ย
แต่มันคงไม่กล้าเข้าแล้วมั้งปืนเพื่อนมันร่วง
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยใครเนี่ย ไอ้เหี้ยเพื่อนมันมาเหี้ยกระสุนเหลือ4
เออนั่นแหละ
นัดไอ้เหี้ยกลัวกลัวกลัว
เพื่อนมันตายใช่ไหม
เออตายเลยตายเลย
โอเค
กูเห็นเงาอะไรดำๆวิ่งผ่านหลังกูไปเมื่อกี้ โหไอ้เหี้ยเอาซะเสียวตูดเลย เป็นไงตอนนี้กูได้ทำผลงานแล้ววะกูรู้สึกได้วะ
จริงจริง
เก่งเหลือเกินคนไม่มีทางสู้นะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยถ้ามึงลงก่อนแล้วแพ้เขาดิออกเกมนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยกูปิดคลิปเลย
ประตูทางลับอยู่ไหนวะ
เออ นี่โอ้ย อื
โอ้ยความหมายเป็นของปีศาจ
อ แล้วกูเล่นก็ได้ว่าปืนลูด
A few minutes later.
ไหนไหน
หนังสดจัดหนังสดจัดไอ้เหี้ย
โอ้ บ้านแห่งความตายก็มีโอ้ยโอ้ยโอ้ย กูขอหาบ้านเลยหูยายาปุ๊บปุ๊บ อิ่มอิ่มอู้อู้
บอกมาโชว์ตัวออกมาโชว์ตัวออกมาโชว์ตัวเลย
โอ้ย เฮียเกี่ยวโดนยิงตัว
มันอยู่ไหนวะเหี้ยอ๋อกูเจอแล้วกูเจอแล้วบ้านแดงนี้
เฮียบ้านแดงซะด้วย
เดี๋ยวมึงได้รู้นรกมีจริง
ไหนวะ ไม่เราก็มันอ่ะที่จะได้รู้ว่ามีจริงอ่ะ
โอ้เดี๋ยววะเหี้ย
จริงจริงโอ้ยเหี้ยประตูบ้านแหว่งได้ขนาดนี้เลย
เอ้ยกูเจออยู่หน้าระเบียงระเบียง
นี่มัน ใช่อยู่ตรงระเบียงเลย เดี๋ยวโดนไป2 เม็ดมั้งอะดูทรง แล้วกูหนอนมาแววอุ้ยมีคนเล่น แล้วกูขอเปลี่ยนเป็นเวกเตอร์แล้วกัน เอ้ยมีคนขับรถหนีวะ
ได้ตัวนั้นนะ
แอบเข้าบ้านแดงแล้วนะ ออกมาสิจ้า
มันไม่ออกมาเลยวะ เฮ้ย
แป๊บนึงนะขอหามุมก่อน
เนี่ยหย่อนไปแถวหน้าต่างเนี่ย รู้ไหมไม่รู้
ไม่เดี๋ยว
อีต้อง
เผื่อมันไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงดีไหมเนี่ยเมื่อกี้
เรียน กูมีแค่ปืนเคาะแล้วกูกลัวปะล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวไปแล้วสงสัยตานี้จะฝันร้ายอีกแล้ว
เฮ้ยกูเจอหนึ่งกล่องไอ้เหี้ย
หูหูหู เฮียอยู่
มึงรูดอะไรเร็วจังอะ
แหมทำเหมือนมึงไม่เร็วตายไอ้เฮียเอ้าเฮียคูสี่กูหาย
<laughs> อยู่ข้างล่างอยู่ตัว
อุ้ยอุ้ย
Surprise, motherfucker.
ว้า
มา
มันแอบใต้บันไดนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
แต่กูขอดูกล่องนี้
เฮีย
โอ้มันแอบอยู่ใต้บันไดสัตว์
เออกูบอกอยู่ว่ามันแอบใต้อยู่ใต้บันไดนานแค่ไหนแล้วเนี่ยเฮีย
มากเลยหลังจากที่อิ่มแล้ว รับประทานของหวานเลย กูโดนก่อนเลยคนแรกมึงตามเลย <laughs> ของหวานเจี๊ยบเลย